สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ของขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โคตรทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับวันจันทร์นะครับเป็นประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็จะเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่
อืม
แปด หรือสัปดาห์ที่ เก้า ก็ได้
ครับ
อืม
นะครับเอาแล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนเพราะว่ามันก็มีบางเกมของหลายๆคู่ที่มันถูกเลื่อนออกไป
อืม
นะครับแต่ว่าจบสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับที่บทสรุปจบลงด้วยการเป็นสีฟ้า
อืม
อ่า
นะครับแล้วก็การสะดุดของลิเวอร์พูลหรือนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่เป็นอาร์เซนอลที่คว้าชัยไป
แมนเชสเตอร์ is blue แต่ลอนดอน is red นะตอนนี้
อ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับนี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับเติมความสดชื่นก่อน
อืม ครับ
คำว่า
ขอคำว่า blue red
บูเล่
อืม เพราะเรามีทั้งแมนเชสเตอร์ มีทั้งลอนดอน
สดชื่นนะ
อืม
สุดยอด แล้วก็ฝาก KBank จากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้งานกันได้นะครับแล้วก็ที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้ของเราครับเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาดนะครับสำหรับเครื่องสำรองไฟ Unitech X Series รุ่นเอ็กซ์
อืม
สาม Pure Sine นะครับ Gaming ยู พี เอส ตัวเทพสำหรับคอเกมเพื่อความมันแบบไม่สะดุดให้เสียอารมณ์ระบบสำรองไฟคุณภาพเทคโนโลยี Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์ทำงานควบคู่กับระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า เอ วี เอส ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้เต็มประสิทธิภาพเหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าคุณภาพสูงเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech ครับจัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่บานาน่าทั่วประเทศหรือว่าช่องทางออนไลน์ครับ เจ ไอ บี Lazada Shopee หรือ Shop at ทเวนตี้โฟร์ Unitech The Power Backup to the Future ครับ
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 ไปดูอาร์เซนอลกันก่อนนะโอ้โหก็ต้องบอกว่าคืนฟอร์มในการเจอกับทีมใหญ่ได้ค่อนข้างรวดเร็ว
มา
กลับไปหนาวเหมือนเดิม
อ่าไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าสื่อเขาบอกว่าดูจะพร้อมแล้วสำหรับการลุ้นแชมป์จริง
ครับ
อืม
ๆในฤดูกาลนี้แม้ว่าอาร์เตต้าจะพูดหลังจบเกมที่ชนะสเปอร์สามต่อหนึ่งบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ลุล่วงหรือว่าทำอะไรที่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันแต่แฟนบอลครับในเอมิเรตสเตเดียมนะโอ้โหโห่ร้องด้วยความกึกก้องดีใจที่ทีมเนี่ย
ผม อืม คือคัก
คือก่อนเตะชนะปุ๊บเนี่ยเขาหนีซิตี้ไปก่อน
เตะวันเสาร์
อ่าสี่แต้มเพราะว่าซิตี้เนี่ยเตะกับแมนยูวันอาทิตย์
อืม
นะครับก็มันก็เป็นการโยนความกดดันนะไปให้กับฝั่งของซิตี้แม้ว่าลูกทีมของเป๊ปเนี่ยจะเก็บชัยตามมาแต่ก็ยังนำอยู่หนึ่งแต้ม
อืม ใช่
ใช่
นะครับในตอนนี้ไม่มีเหตุผลอะไรครับที่อาร์เซนอลจะไม่สามารถฝันไปถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เก็บได้ ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสี่ แต้มซีซั่นนี้เท่ากับว่าเพิ่งทำหล่นเนี่ยไปแค่สามแต้มเท่านั้น
สามแต้มที่หล่นก็คือแพ้แมนยูในชนิดที่ว่าเล่นดีนะวันที่แพ้แมนยูแต่แค่ว่ารายละเอียดแพ้เล็กน้อย
ใช่ ถูกต้องนะครับชัยชนะนัดนี้บรรยากาศแฟนๆโอ้โหคึกคักมากๆครับแล้วก็เป็นการเอาชนะบิ๊กซิกทีมใหญ่ด้วยกันยืดอกได้อย่างเต็มภาคภูมิเลยซีซั่นที่แล้วอาร์เซนอลแพ้สเปอร์ศูนย์ต่อสาม ปีนี้เอาคืนได้นะครับแล้วก็ความต่างจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นที่เสริมทัพเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทางกาเบรียลเชซุสอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหรือตัวที่กลับมาจากการยืมนะนั่นก็คือวิลเลียมซาลิบาคนนี้เราพูดตั้งแต่นัดแรกเลย
อืม
อืม
อาจจะมีช่วงที่หลุดนะ ทำเสียประตูไปบ้าง
ใช่
นะครับแต่ว่าเขาก็กลับมาคืนฟอร์มได้แถมนัดนี้เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมเป็นพิเศษด้วย
อืม
อืม
นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเบื้องต้นนะเขาอาจจะต้องการการันตี top four ก่อนเพื่อกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดเขายังรักษาความสม่ำเสมอแบบนี้ต่อไปได้
อืม
ผ่านไปสักครึ่งซีซั่นถ้ายังเบียดกับแมนซิตี้โอกาสหวังถึงการเป็นแชมป์ผมว่าก็ไม่ไกลเกินเอื้อม
อืม อืม ลูกลูกได้เสียสื่อบอกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นรองแมนซิตี้ทีมเดียว
โอ
คือลูกได้เสียตอน้นี้วัดกับแมนซิตี้ยากนะใครก็ตามแต่ว่าอาร์เซนอลเป็นรองแค่แมนซิตี้อ่ะ
ใช่ เออไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
อืม ก็เล่นเล่นดีจริงๆครับ ผมว่าจากที่ดูอาร์เซนอลเล่นฤดูกาลนี้เนี่ย ช่วงนัดแรกๆเนี่ยผมจะค่อนข้างชอบ สี่ ตัวรุกแดนบน
อืม
ก็คือโอเดการ์ดซาก้า มาร์ติเนลลี่ แล้วก็กาเบรียลเชซุส
อืม
แต่ดูไปดูมาเนี่ย ไอ้ข้างหลังเนี่ย พวกปาเต พอผ่านความฟิตลงมาได้เล่นดี กรานิตชาก้า
โอ้โหร่างทอง
ก็เล่นดีนะครับ เซนเตอร์ วิลเลียม ซาลิบา เล่นดีนะครับ คนอื่นๆ อย่างเช่นพวกเบนไวท์ขนาดขยับไปเป็นแบ็คขวา ก็ยังเล่นดี
อืม
ถ้าถามผมอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะชมอาร์เซนอลก็คือผมว่า ไอ้เกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยครึ่งแรกมันยังเสมออยู่ถูกไหม
อ่า
แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ช่วงท้ายครึ่งแรกอะเกมมันเป็นเกมของสเปอร์อยู่พักหนึ่งประมาณ ห้า นาทีที่แบบเขาโต้โต้โต้จะได้จบจะได้จบเอาหลายทีเหมือนกัน ซึ่งถ้าอาร์เตต้ากระตุ้นทีมได้ไม่ดีพออะมันอาจจะเสียโมเมนตัมของเกมให้สเปอร์ต่อเนื่องไปก็ได้ในครึ่งหลัง
เข้าใจ
เข้าใจ
แต่อันนี้ชมตรงที่ว่าอาร์เตต้าน่าจะไปกระตุ้นทีมมาดีจริงๆ เพราะว่าช่วง ห้า นาทีสุดท้ายสเปอร์เล่นดีก็จริงอย่างครึ่งแรกแต่กลับมาเล่น
อืม
ห้า นาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ย
เล่นดี
อาร์เซนอลกลับไปขึงเหมือนเดิมขึง
อ่าอาร์เซนอลกลับมาใช่
อืม
เหมือนเดิมเหมือนตอนต้นเกมเลยจุดนี้ผมว่าต้องชมอาร์เตต้าที่รักษาจุดนี้ได้ดี
อ่า
สภาพจิตใจนักเตะถึงกลับมาเล่นครึ่งหลังต่อได้ดีมาก
อืม
นะครับ ไปดูหัวข้อต่อมาครับ อันนี้เป็นสเปอร์กันบ้างนะครับ
ทีมผู้แพ้
ทีมผู้แพ้สื่อก็เล่นประเด็นไปที่ความผิดพลาดของอูโกโยริสนะครับ แม้เกมนี้ครับ อันโตนิโอคอนเต้อาจจะบอกว่าผิดหวังที่แพ้ แล้วก็ผิดหวัง วี เอ อาร์ ที่ไม่น่าแจกใบแดงเอเมซงโรยาล
อืม
แต่อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้เกมเปลี่ยนจริงๆ ก็คือประตู หนึ่งสอง
ที่โบ๊ทบอกนะต้นต้นครึ่งหลังนะ
ที่ เริ่มต้นครึ่งหลังเลย ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ หนึ่งต่อหนึ่ง โมเมนตัมก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่พอเริ่มครึ่งหลังเสียเร็วแบบนี้เกมเปลี่ยน ลูกที่เสียเนี่ยมาจากความมาจากความผิดพลาดของอูโกโยริสครับนายด่านกัปตันทีม ไม่มีใครปฏิเสธครับว่าโยริสเนี่ยเป็นจอมเซฟลูกเวอร์เวอร์เก่งมาก แต่เขาก็ชอบพลาดลูกแบบไม่น่าพลาดเช่นกัน จังหวะที่เสียประตูเนี่ยเป็นจังหวะที่ซาก้ายิงเข้ามา เขาเซฟจังหวะแรกไม่
ไม่ดีนะ
ไม่ติดมือไม่ก็คือบอลกระชอกไป
อ่า อ่า
แล้วบอลเนี่ยจังหวะสองมันไปโดนคริสเตียนโรเมโรเพื่อนร่วมทีมเด้งกลับคืนมาหาเขา
อืม
ซึ่งจังหวะที่สองเนี่ยโยริสไปคว้าบอลวืด
วืด
อืม
นะครับวืดแบบงงๆเหมือนกัน
คือพยายามจะตบตะปบบอลน่ะ
อืมคือถาม
แต่ไม่โดน
ถามว่ามันจ่อไหมมันก็จ่อนะ เพราะเขาปัดจังหวะแรกไปโดนขากองหลัง แต่ต้องใช้คำว่าบอลมันไม่ได้แรง
อืม
คนก็ตั้งตั้งความคาดหวังว่าระดับโยริสเนี่ยน่าจะคว้าอยู่มือ
อืม
อืม
ไม่อยู่มือช็อตแรกไม่เท่าไหร่ เพราะมันเป็นยุคยิงมาไง แต่ช็อตสองเขาคาดหวังกันว่าโยริสน่าจะรับอยู่มือ
อ่า
แต่กลายเป็นว่าคว้าบอลวืดไปทำให้กาเบรียลเชซุสเนี่ยยิงประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่ง
อืม
ครับผม
อืม
สถิติตอนนี้ครับ โอ้โหสกายสปอร์ตบอกว่าโยริสพลาดบ่อยจริงครับ เพราะว่าตั้งแต่ฤดูกาล
นี่
สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยอูโกโยริสนะครับคือผู้รักษาประตูที่พลาดแบบพลาดเองอ่ะแล้วเสียประตูเลยอ่ะเรียกง่ายๆก็คือ
อ่า
errors leading to goals นะฮะพลาดจนเสียประตูเนี่ยเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกนะตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เป็นรองแค่คนเดียวครับก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ดพลาดไปสิบสาม
อืม
ครั้ง อันดับสามเนี่ยเป็นอัสเมียเบโกวิชเท่ากับ เด เค อาร์ นะ สิบ ครั้ง แล้วก็อันดับห้าเป็นมาร์ตินดูบราฟกา
อืม
เรียกว่าพลาดเยอะจริงๆ แล้วก็สื่อบอกว่ามักจะพลาดลูกที่แบบเป็นลูกสำคัญสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับในการเจอกับทีม Big Six แปด นัด สิบ ลูกนะครับก็คือพลาดบ่อย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นการพลาดกับทีมเล็กเองอีกหนึ่งลูก
อืม
ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องบอกว่ามันเหมือนมีทั้งจุดดีจุดด้อยพร้อมกันในตัวโยริส
อืม อืม ครับ
ลูกเซฟเนี่ยเก่งมาก แต่ชอบไปตกม้าตาย
บท บทจะเวอร์คือแบบโอ้โหเซฟได้ยังไงวะแต่
อืม
ถูก
บทลูกจะพลาดบางทีก็ไปจ่ายบอลให้คนอื่นยิงบ้างหรือรับหลุดอะไรเงี้ยงงๆ
อืม
ครับ
ก็มี
คือมันเป็นภาพที่บางทีเนี่ยเราเห็นอยู่บ่อยๆนะกับโยริส
ครับ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับสโมสรอย่างทีมชาติฝรั่งเศส
นัดชิงฟุตบอลโลกไง
โอ้โหเข้าตาเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดด่างพร้อย
คือยังดีว่าเป็นแชมป์ผมว่าคนก็อาจจะลืมๆไปบ้างแต่ลองลองลองตอนนั้นถ้าฝรั่งเศสไม่ได้แชมป์เพราะการพลาดของเขาสิ
อืม ถูก ใช่คนก็จะแบบมาโฟกัสทันทีเหมือน
โอ้โหคนจะจดจำอีกแบบเลยอ่ะ อืม
เนี่ย
กันกับสเปอร์เนี่ยนะบางทีในหลายๆช็อตเราก็อาจจะไปโทษผู้รักษาประตูไม่ได้ หรือบางครั้งเขาอาจจะพลาดในเกมที่
อืม
ทีมเก็บชัยชนะได้
ครับ
น้ำหนักหรือความรุนแรงเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปแต่ว่าช็อตเนี้ยมันก็เกิดขึ้นแล้วมันเป็นลูกสำคัญน่ะ
ก็จริง โอ้โห โมเมนตัมเปลี่ยน
ลูก สองหนึ่ง อ่ะมันก็เลยทำให้สื่อก็ต้องหยิบยกขึ้นมาพูด แต่ถามว่าเขายังเป็นผู้รักษาประตูที่ที่ฝีมือดีอยู่ไหม ผมว่าก็ยังดีอยู่นะครับ
ครับ
แล้ว
แต่ว่าอาจจะต้องปรับข้อผิดพลาดหน่อย
ชอบพลาดนัดสำคัญด้วยไงประเด็นที่สกายสปอร์ตบอกก็คือ
อืม
อืม
เนี่ย
เนี่ยเจอทีมใหญ่พลาดเยอะ
เออ
เขาบอกว่า Big Six อะการเจอ Big Six อะ
อืม
แปดนัดโดนไปสิบลูกใช่ไหมลักษณะแบบเนี้ย
คือมันก็มีนัดอื่นที่ไม่โดน แต่ไอ้นัดที่โดนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากทีมใหญ่ไง
อืม อืม
อืม
เออ
อาจจะมีความกดดัน
นะฮะ
ครับ
อืม อ่ะ โอเค ทีนี้มากันที่แมนซิตี้กันบ้าง โอ้โห คือจริงๆ เรื่องของฮาแลนด์เนี่ยเราพูดแทบทุกสัปดาห์นะฮะแต่ว่าวันนี้เราเราก็ต้องพูดถึงมันไม่พูดไม่ได้
เยอะมาก
แต่ว่า
ครับ
เราจะพูดถึงโฟเดนด้วยนะครับสื่อเขาพูดไปถึงสองคนนี้เลยนะแมนซิตี้เนี่ยผลงานในแต่ละนัดเนี่ยโหดเหี้ยมจริงๆ
อืม
เขาบอกว่ายำคู่ต่อสู้ สังหารคู่ต่อสู้แบบแม่นแม่นยำเฉียบคมนะฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์นะครับที่เราพูดกันถึงแทบทุกสัปดาห์ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือฟอร์มของโฟเดนนะครับในเกมที่เอาชนะแมนยูหกต่อสามเนี่ยเขาทำแฮตทริกได้ แล้วก็ถือว่าเป็นแฮตทริกแรกในอาชีพในในพรีเมียร์ลีกของเขาด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเขาถึงขั้นบอกเลยว่าฝันเป็นจริง
อืม
นะฮะสถิติเกมนี้ของโฟเดนเนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมนะในด้านต่างๆอันนี้สกายสปอร์ตก็ทำให้ดูเรตติ้งที่สกายให้เนี่ย เก้าจุดเจ็ด เลยนะฮะ แล้วก็เล่นไป เจ็ดสิบห้า นาทียิง สาม ประตู
อืม
ทำ expected goal นะครับ หรือว่าการสร้างโอกาสที่น่าจะเป็นประตูเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สี่ ครั้ง โอกาสยิงในกรอบเขตโทษถึง ห้า ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีส่วนร่วมกับเกมรุกเยอะนะฮะ ก็เนี่ยนะฮะ แล้วก็สถิติยิงรวมของโฟเดนตอนนี้นะครับ ยิงไปแล้ว ห้าสิบ ลูก
อืม
เขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงแตะหลัก ห้าสิบ ลูก ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป
อืม
แซงหน้าสถิติเดิมของเมสซี่ตอนที่เป็นตอนที่เป็นอายุน้อยๆไปแล้ว
โอ้โห
อืม
นะครับอ่ะส่วนผลงานเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็ต้องเป็นฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์เนี่ยก็ยังโหดเหี้ยมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ความเข้าขารู้ใจกับเดอบรอยน์ในลูกที่ยิงในนัดนี้ก็โอ้โหยังไม่เปลี่ยนยังคงแบบ sync กับเดอบรอยน์ได้เป็นอย่างดี แต่ที่เพิ่มเติมคือมีการไป sync กับโฟเดนไปจ่ายให้โฟเดนสองลูกด้วย
อืม
แฮตทริกของเดอบรอยน์นัดนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามในซีซั่นนี้ไปแล้ว
แฮตทริกของฮาลันด์
อ่าของของฮาลันด์ของฮาลันด์ขออภัย ถือว่าเป็นครั้งที่สามในซีซั่นนี้ไปแล้ว แล้วก็จากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่แปดนัดอะ <laughs> ทำลายสถิติโอเว่นเลยอะ
โอเว่นน่ะทำเอาไว้ สี่สิบแปด นัด
โอ้โห
ถึงจะยิงได้สามแฮตทริก
โอ้โห
เร็วกว่าโอเว่นสี่สิบนัดเลยนะ
อันนี้คือ เร็วกว่าแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลยอ่ะคือคนที่จะมาทำลาย
อืมอืม
ใช่
ได้อ่ะคุณต้องลงเล่นเจ็ดนัด
เออ
แล้วทำสามแฮตทริกนั่นหมายความว่าสามจากเจ็ดเกมอ่ะพลาดได้แค่สี่เกมเท่านั้นอ่ะโอ้
อืม
อืม
โหมันยากมากนะ
ใช่ฮะ ใช่แล้วผลงานตอนนี้ถ้านับในลีก สิบสี่ ประตู สาม แอสซิสต์
อืม
จาก แปด เกมลีก แล้วก็ถ้าทุกรายการก็เป็น สิบเจ็ด ประตูจาก สิบ นัดทุกรายการ เขาบอกว่าสกายจะบอกว่าถ้านับ rate นี้เอาแค่ในลีกอย่างเดียวก็ได้ rate นี้เข้าไปจนถึงนัดที่ สามสิบแปด ก็น่าจะยิงได้ถึง เจ็ดสิบ ลูก
โอ้
แค่ในลีกอย่างเดียวนะ ไม่รวมรายการอื่นนะ
เอา rate นี้นะแต่ว่ามันก็มีหลายปัจจัยในระยะยาวเนี่ยจะมีช่วงแกว่งช่วงเงียบไปบ้างแต่ว่าถ้าคุณทำได้แบบนี้เนี่ยมันจะไปจบที่ประมาณเจ็ดสิบ
อ่า อ่า แต่ถ้าสมมุติว่ามีหลุดๆไปบ้าง อ่ะผมให้น้อยกว่านี้ ยี่สิบ ลูก ห้าสิบ ลูก ผมว่าก็ยังยังเยอะเลย
โอ้ย โอ้โหด
ห้าถ้าห้าสิบลูกนี่ก็เป็นสถิติพรีเมียร์ลีกแล้ว
ถูกต้อง
เออแค่ สี่สิบ นี่ก็ตาตาค้างแล้วอะบอกตรงในพรีเมียร์ลีกอะ
คือตอนนี้ในในสายตาแฟนๆเนี่ยฮาลันด์ไม่ได้ลุ้นแค่ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวแล้วไ
อืม
โอ้โห
ประดับลุ้นรองเท้าทองคำเลย
อ่า
นะในทวีปยุโรปเพราะว่าถ้าเกิดวัดกับคู่แข่งในเวลาเดียวกันเนี่ยฮาแลนด์สิบสี่เลวานเนี่ยเก้าแล้วก็เนย์มาร์เอ็มบัปเป้เนี่ยแปด
มี อ่า อ่า อ่า
ก็ห่างเยอะ
เขาก็ยังนำอยู่ แต่ก็ยังประมาทพวกนั้นไม่ได้เหมือนกัน แต่แต่ฮาแลนด์ถือว่าถือว่าเริ่มต้นได้สวยกว่าคนอื่นแล้วเนี่ย
ใช่ ถูกต้องครับ
อืม
โฟเดนโฟเดนก็ต้องชมนะ
อืมอืม
ต้องชมเหมือนกันคือของโฟเดนเนี่ยสถิติคือยิงครบห้าสิบลูกในการคุมทีมของเป๊ปยี่สิบสองปีกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวันเนี่ย
ใช่
เอาชนะเมสซี่ไปสามสิบเจ็ดวัน
แล้วผมดูการเล่นของโฟเดนเนี่ย
อืม
จริงๆไอ้เรื่องของความคล่องตัวการสร้างเกมการปั้นบอลให้เพื่อนพวกนี้ผมว่าเราเห็นแววมานานแล้วแต่หลังๆมาผมสังเกตดูว่าเขายิงคมนะ
อืม อืม
ฟิลโฟเดนเนี่ยแล้วก็อย่างที่ยิงสามลูกวันนี้จริงๆมีจังหวะให้เขาลองง้างด้วยซ้ายอ่ะมากกว่าสามลูกนี้อีกนะมีลูกนึงที่
อืม
อืม
ผมสังเกตคือแกจับบอลในกรอบเขตโทษแล้วซัดข้ามคานเข้าไปอ่ะผมเห็นแล้วผมว่าโฟเดนวันนี้ยิงสามลูกจากโอกาสยิงผมว่าไม่ได้เยอะ
อืม
อืม
แต่จุดที่เราต้องชมคืออะไรคือสมมุติเกมนึงคุณมีโอกาสยิงสักห้าครั้งสมมุตินะ
อืม
ห้าครั้งคุณยิงได้สามลูกเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนเป็นประตูได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ
โห
อืม
คือคุณคมมากนะ
ครับผม
อ่า
จริงๆฟุตบอลเนี่ยตำแหน่งการยิงประตูเนี่ยสมมติคุณยิงเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูสักสิบครั้งยิงได้สัก สามสี่ ลูกอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะแต่อันนี้คือโฟเดนใช้โอกาสของตัวเองให้เปลี่ยนเป็นประตู
อ่า อ่า
น้อยกว่านั้น
คือสำหรับเกมนี้คือถ้าอย่างที่โบ๊ทบอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปลี่ยนเป็นประตูได้มันคือโหดมาก
ใช่
อ่ะแต่โอเคนัดอื่นอาจจะไม่เท่านี้แต่สมมติสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็โหดแล้ว
ก็โหดแล้ว
ใช่
ตามหลักของทั่วไปอ่ะ
ใช้คำว่าจุดที่โฟเดนพัฒนาขึ้นคือเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้เฉียบขาดยิ่งขึ้น
ใช่ อืม
อืม
ก็เป็นดาวรุ่งที่โอ้โหมูลค่าสูงไม่แปลกเลยเพราะว่า แล้วเขามีความพยายามนะผมชอบอย่างด้วยแบบไปไปเรียนกับโค้ช sprint อะไรที่ทำให้เขาวิ่งเร็วขึ้นอีกอ่ะเหมือนกับ
อ่า เฉพาะตัวฮะ
อืม
เพิ่มเพิ่ม skill อีกอ่ะโอ้โห
ก็ขวนขวายขึ้น
ครับ
เก่งเกินตัวใช้คำนี้ดีกว่า
นะฮะ ใช่ฮะ
นะครับทีนี้มาดูฝั่งผู้แพ้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างโอ้โหเพิ่งจะได้โมเมนตัมกลับมาแท้ๆนะครับก็มาเสียในเกมกับซิตี้แล้วก็
อืมอืม อืม
ครับ
โดนยิงไปถึงหกลูกเลยทีเดียว
อืม
แมนยูเนี่ยเจอกับสถานการณ์ของการเสียประตูครึ่งแรกสี่ลูกนะกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำในเดือนตุลาคมไปแล้ว
ครับ
โชว์ถึงความแบบน่าสยดสยองมากๆเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี
เออ
สองพันยี่สิบ
ไอ้ที่ต่อกัน
ตอนนั้น โดนสเปอร์ยิง
อ่า
นะครับแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยโดนลิเวอร์พูลยิง สองพั พันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็โดนแมนซิตี้ยิง สี่ ลูกตั้งแต่ครึ่งแรกอีกนะครับนับว่าเป็นเกมที่โอ้โหแพ้แบบทุกทางจริงๆนะครับนัดนี้เนี่ยถือว่าลูกทีมของเอริกเทนฮากเป็นการวัดระดับนะ
อ่าวัดระดับ
ว่าของแมนยูเวลามาเจอกับแมนซิตี้เนี่ยแล้วจะเป็นยังไงถ้าเจอกับทีมที่เรียกได้ว่าเป็นเต็งหนึ่งของการคว้าแชมป์จริงๆนะครับก็สถิตินะเก็บชัยชนะก็หยุดเอาไว้ที่สี่เกม
อืม ก่อนอันนี้ฟอร์มดีไงในลีกอืมเบรกเบรกทีมชาติซะก่อนผมว่าโมเมนตัม
ใช่นะครับ
<laughs> ก็ไปด้วยเหมือนกัน
แต่แต่ก็ไม่แน่คือต่อให้ถ้าไม่มีเบรกทีมชาติเนี่ยมาเจอซิตี้คุณก็
เออ อ่า ซิตี้เขาก็โหดอยู่
เขาก็โหดอยู่แบบนั้นนะครับแมนยูเนี่ยต้องเลือกใช้แผนรับแล้วก็รอโต้อย่างที่ทำมาแล้วได้ผลกับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลชนะมาได้แต่กับแมนซิตี้มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ใช่
คือซิตี้เนี่ย จะบอกว่าเขาเจอทีมที่เล่นลักษณะแบบนี้กับพวกเขาอะ แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้
อืม
นะครับเขาก็เลยรู้ว่าต้องรับมือยังไงแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยแมนยูต้านเอาไว้ไม่อยู่นะครับครึ่งแรกเนี่ยครองบอลแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงสามครั้งในขณะที่ซิตี้โอกาสครองเอ่อครองบอลเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงสิบห้าครั้ง
แค่ครึ่งเดียวนะ
เฉพาะครึ่งแรกอย่างเดียวนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างแล้วก็ถือว่าเป็นการบ้านอันอันชิ้นใหญ่เลยที่เทนฮากต้องเข้ามาปรับปรุงในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะยิงได้สามลูกแต่หลายคนก็พูดกันว่าเป็นเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยซิตี้เขาเริ่มผ่อนเกมแล้วด้วย
โอ้โห อืม
นะครับ
โดยส่วนตัวผมดูแมนยูเล่นนัดเนี้ยผมว่าเล่นไม่เหมือนนัดลิเวอร์พูล
อืม
กับนัดที่เจออาร์เซนอล
อืม
อืม
ผมว่าสองนัดนั้นที่พวกเขาปราบได้เนี่ย เขาจุดยืนชัดว่าไม่แลกรับแน่นๆยืนคุมโซนเป็นหลักแล้วรอโต้เลย
อืม
แล้วได้ผลแต่ว่าเกมที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยผมว่ามันไม่ถึงกับรับจ่าแล้วโต้อะ
กึ่งกึ่งเหรอ
กึ่งๆเพราะว่าผมถามถามว่า แมนยูมี pressing บ้างไหมก็มีนะพวกตัวรุกแดนบนน่ะพวกแรชฟอร์ดบรูโน่ซานโชอันโตนี่ก็มีวิ่งแต่ถามว่า pressing สุดตัวไหมมันก็ไม่สุดขนาดนั้น
อืม
ในทางกลับกันอย่างเช่นตอนเจอลิเวอร์พูลตอนเจออาร์เซนอลน่ะเขาเลือกระบบชัดเจนเลยว่าเขาไม่วิ่งพร่ำเพรื่อ
อืม
เก็บแรงไว้รอโต้กลับผมว่ามันแบบ ถ้าถ้าแมนยูเล่นเหมือนตอนที่เจอลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลน่ะผมว่าสกอร์มันอาจจะไม่ขาดขนาดนี้
อืม
เน้นรับให้ชัวร์ไปเลยรับไปเลยแล้วรอโต้อะแต่แบบพอแบบเปิดขึ้นมานิดนึงมีมีความคิดแบบอยากจะลอง pressing เพราะว่าฟอร์มทีมกำลังดีเนี่ยสกอร์มันเลยไหลแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าคนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้แล้วก็
อืม
แล้วกับกับทีมอย่างซิตี้อะเนาะ
ใช่ ก็ผมเชื่อว่าออกสตาร์ทสองนัดแรกแพ้มาเนี่ยเขายังกลับมาได้เลย
อืม
อันนี้แพ้ซิตี้ซึ่งผมว่าใครเจอก็มีโอกาสแพ้สูง
อืม อืมเอาจริงๆอ่า
ผมว่าผมว่า ผมว่ากลับมาง่ายกว่าสองนัดแรกอีก
เข้าใจเอาจริงๆแบบใครเจอแมนซิตี้สามสี่ปีหลังอะไรเนี่ย
เออ
มีใครบ้างที่ไม่เคยโดนแมนซิตี้ถล่ม
ใช่
ใช่ปะมัน
คือถ้าคุณเสียสมาธิอ่ะคุณมีโอกาสโดนรัวๆติดๆกันเลย
ใช่ ลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลทุกทีมเคยโดนแมนซิตี้ถลุง
อืม
ระเบิดถังมาหมด
หกศูนย์ ผมเนี่ยหกศูนย์
เออ
เออครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมส่วนแมนยูก็ต้องก็ต้องแก้ต่อไป
อืม
ครับผม
นะครับ
ส่วนเชลซีนะครับสกายสปอร์ตเล่นประเด็นที่คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยเซฟชีวิตทีมเลยนะครับ แล้วก็ความผิดพลาดของเวสลีย์โฟฟาน่า โฟฟาน่าเนี่ยพลาดลูกแรกตั้งแต่นาทีที่ เจ็ด นะครับ ในเกมชนะคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็โดนวิจารณ์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จังหวะที่จะบีบขึ้นไปส่งบอลสูงเนี่ยนะครับ บีบขึ้นไปเล่นบอลแบบ pressing นะครับ แต่ว่าส่งพลาดโดนเขาตัดไป แล้วก็พอโดนตัดไปเนี่ยลงกลับมาช่วยเกมรับไม่ทันโดนลูก
อืม
cross ไปเสาไกล แล้วก็เป็นออสซอนเอดูอาร์ชาร์จเข้าไป ซึ่งลูกนี้โฟฟาน่าก็ประกบตัวพลาดด้วย
อืม
นะครับ แต่ยังดีที่เชลซีเนี่ยมาตีเสมอได้จากโอบาเมยองช่วงก่อนจบครึ่งแรก
ยิงสวยเลยนะ
ยิงแบบ
เอี้ยวหมุนตัวรอบนึงอ่ะ
ตวัดยิง
เอาจริงๆคนยิงผมไม่ผมไม่ได้สงสัยไม่ได้แปลก
หมุนยิง
เออ
ใจ เพราะโอบาเมยองมันเก่งอยู่แล้ว ทักษะการยิงสัญชาตญาณมันดีอยู่แล้ว
ใช่ ขอแค่มีโอกาสนะ
ที่ผมงงคือเตียโก้ซิวาเติมขึ้นมาหม่งชงได้ยังไง
อืม
เออ
ลูกนั้นไม่ใช่ set play นะ เป็น open play
เออ
เออ
ซิลวาที่เป็นเซนเตอร์วัยสามสิบแปดเนี่ย
ไม่มี playmaker
ใช้ใช้เซนเตอร์
เซนเตอร์ไปไป make make เกมเอง
เออแต่แต่ซิลวาก็เกือบโดนใบแดงครับนัดนี้ครับ มีการเช็ค วี เอ อาร์ ซึ่งในความเห็นของผมช็อตที่ทำแฮนด์บอลเนี่ย
เป็นไง
ผมว่าให้แดงได้อยู่เหมือนกันนะ
อ่า
ผมว่าเชลซีโชคดีจากจังหวะนั้นด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเชลซีพยายามอยู่นานก็ยังยิงไม่ได้ครับ จนส่งคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมาแล้วก็เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงนะครับ ก็ยิงไกลสุดสวยเข้าไปในช่วงจะช่วงกำลังจะเข้าสู่นาทีที่ เก้าสิบ เลย แล้วก็ช่วยให้เชลซีคว้า สาม แต้มได้สำเร็จ ซึ่งเป็น สาม แต้มแรกของของแกรมพอตเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่านัดนี้ก็เป็นเกมลีกนัดแรกกับเชลซี
อืม
ถือเป็นการออกสตาร์ทที่ ใช้คำว่าได้ผลตามที่ต้องการ
อืม
อืม
แต่ในแง่ของวิธีการเล่นก็ยังต้องไปปรับปรุงต่อนะครับ เพราะว่า อย่างอย่างครึ่งหลังเนี่ยถ้าไม่มีลูกยิงของกาลาเกอร์เนี่ยก็ไม่มีโอกาสยิงจ่าแจ้งเลย
อืม
ผมว่าแกรมพอตเตอร์ยังมีงานต้อง
ยังไม่ลงตัวเนาะ
ต้องแก้อีกเยอะครับ ใช้คำว่า ยังไม่ใช่เกมที่เล่นได้ดีขนาดนั้น และใช้คำว่ามีโชคเหมือนกันนะ ที่คว้า
อ่า
สาม แต้มออกมาจากเซลเฮิร์สพาร์คได้ ถ้าไม่ได้ลูกยิงไกลผมว่าเสมอไปแล้ว
แต่ถือว่า อ่าแต่คือในแง่ของ ความสวยงามปีเตอร์โบ๊ทว่ายังต้องปรับปรุงต่อซึ่งซึ่งเป็นเป็นเป็นตามนั้นแหละแต่ว่าในแง่ของ
ต้องปรับอีกเยอะ
ugly win อ่ะ
อืม
ทุกทีมมันควรจะมี
มันต้องมีอ่ะ
ครับ
ไอ้เกมแย่ๆถ้าเกิดคุณไปเสมอหรือแพ้แต้มคุณหล่นแต่เนี้ยเกมที่คุณอาจจะยังเล่นไม่ดีมากแต่คุณชนะได้มันคือการคว้าความมั่นใจโมเมนตัมไว้ก่อน
อืม โจทย์คือต้องทำให้ชนะแล้วเล่นให้ดีด้วย
นั่นน่ะคือ
อืม
ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลา
โจทย์ต่อไป
ครับผม
ครับผม อ่ะมาดูกันที่ลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับทีมจอมเสมอ
เฮ้ย
โอ้โหเสมอ
กี่นัดแล้วเนี่ยซีซั่นนี้
สะบัดทันแหลก โอ้โหจนผมจะจำไม่ได้แล้วเนี่ยชนะน้อยกว่าเสมออ่ะเราพูดกันแค่นี้นะครับการเก็บแต้มในลีกของลิเวอร์พูลอ่ะ
เออ
ก็ เป็นเกมที่เสมอกับไบรตันสามต่อสามบทวิจารณ์ของสกายสปอร์ตเนี่ยบอกว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีนะฮะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้เหมือนลืมวิธีการออกสตาร์ทเกมให้ดีไปแล้ว
อืม
มักออกสตาร์ทเกมไม่ค่อยดีเอาอีกแล้วนะครับครึ่งแรกลิเวอร์พูล ยี่สิบนาทีแรกเนี่ยพลาดจนถึงขั้นที่ว่าโดนไปสองลูกอย่างที่เราเห็นกัน แล้วคล็อปถึงขั้นบอกเลยว่าเริ่มต้นเกมได้แย่มากๆถ้าเกิดว่าอาลีซงไม่เซฟนะ เซฟเยอะมากเลยนะถ้าไม่เซฟบางทีครึ่งแรกสื่อบอกว่าอาจจะโดน สามถึงสี่ ลูกที่ไม่ใช่แค่สอง
อืม
นะครับ ลิเวอร์พูลเล่นไม่ค่อยเป็นทรงครับแล้วก็โดนไบรตันบุกเข้าใส่ในแต่ละครั้งเนี่ยเขาเรียกว่ายวบแบบว่าโอ้โหน่ากลัวนะฮะส่วนหนึ่งต้องชื่นชมไบรตันด้วยคุณภาพของไบรตันเนี่ยยอดเยี่ยม
ครับ
อย่างที่เราเห็นว่าตอนนี้ก็รั้งที่สี่ของตารางคะแนนนะ แล้วก็เมื่อดูฟอร์มโดยรวมแบบนี้เหมือนกับว่า ผ่านมาเจ็ดเกมแล้วเนี่ยสกายบอกว่าการลุ้นแชมป์มันมันเลือนลางออกไปนะฮะแบบลุ้นได้ยากพวกเขายังต้องหาทางแก้ปัญหาเหล่านี้ต่อไปนะโอ้โหก็ลิเวอร์พูล ผมไปนั่งนับมาเก้านัดทุกรายการซีซั่นนี้นะครับเสียประตูเร็วๆเสียประตูเจ็ดนัดมีเก็บ
ครับ
clean sheet ได้แค่สองนัด
อืม
อืม
ปัญหา เกมรุกผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นมันอาจจะไม่ได้ สวยงามลื่นไหลขนาดนั้นแต่ว่าสังเกตว่าลิเวอร์พูลมันมันยิงได้ขนาดนัดที่แย่ๆมันก็ยังยิงได้ลูกนึงอะไรอย่างเงี้ย
ยังยิงได้ อืมอืมอืม
แต่เกมรับเนี่ย มันเสียอย่างต่ำหนึ่งลูกสองลูกทุกนัดเลย
อืม
ผมว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปมันมันก็ลุ้นอะไรยากนะปีนี้ต้องต้องปรับปรุงเกมรับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแผงแนวรับแผงกองกลางที่ยังยืนกันไม่ดีแล้วก็อาจจะรวมถึงสามตัวหน้าต้องช่วยกัน pressing ให้ดีกว่านี้ด้วย
อืม
อืม
ครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเสมอไปแล้วสี่นัด
อืม อืม
จากเจ็ดเกม
ชนะสองป่ะ
ชนะสองแพ้หนึ่งก็คือเกินครึ่ง
อ่า นั่นแหละ
อืม ครับแต่ว่าถามว่าแบบโอ้โหแย่ขนาดนั้นไหมคือผมว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ลุ้นถึงการติด top four
คือ top four แหละลิเวอร์พูลยังตามแค่สี่แต้มใช่ไหม
ใช่
คือเอาจริงๆมันยังเหลืออีกตั้งสามสิบเอ็ดนัด
อืม
อือฮึ
สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่บอกว่า top four หมดลุ้นแล้วเนี่ยอันนั้นผมว่ามันเร็วไปที่จะพูดแต่ว่าเรื่องลุ้นแชมป์เนี่ยไอ้ตามเป็นสิบแต้มเนี่ย
ใช่ อืม
อันนี้ก็ปล่อยไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งไปพูดถึง
คือในในมุมของการลุ้นแชมป์เราจะรู้ว่าการที่ ขึ้นเลขสองหลักเมื่อไหร่อ่ะโอกาสมันก็ยิ่งน้อยลง
คือปีที่แล้วลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาที่ตามแมนซิตี้เป็นสิบแต้มอย่างเงี้ยแล้วกลับมาจะเหลือแต้มหนึ่งได้
อ่า
แต่ว่ามันผมว่ามันไม่ได้เกิดเรื่องแบบนั้นบ่อยๆหรอก
บ่อยๆ คือปีที่แล้วอ่ะแต้มตามก็จริงแต่ฟอร์มยังดีอยู่
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมแต้มตามในแบบที่ฟอร์มดีแล้วก็ซิตี้ไปสะดุด
ใช่
แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับซิตี้แล้ว มันยิ่งขึ้นอยู่กับตัวเองด้วย
ตัวเองแล้วตัวเองไม่ดีแล้ว
ใช่ตัวเองไม่ดีนะครับมันก็เลยมันก็เลยทำให้สถานการณ์
อืม
อืม
ในการลุ้นแชมป์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมองได้ค่อนข้างยากเลยแข่งน้อยกว่าก็จริงนะลิเวอร์พูลแข่งเจ็ด นะอาร์เซนอลกับซิตี้แข่งแปดแต่ว่า
อืม
ลิเวอร์พูลตามอาร์เซนอลสิบ เอ็ด ตามซิตี้สิบ
อืม
คือไอ้ไอ้แข่งน้อยกว่าเหมือนที่ขวัญพูดผมผมเห็นด้วยนะ คือถ้าเกิดเรามองจากตัวเลขเนี่ยสมมติถ้าแข่งเท่ากันแล้วชนะเนี่ยจากตามจ่าฝูง สิบเอ็ด มันจะเหลือ แปด
อืม
เพียงแต่โปรแกรมหลังจากนี้ของลิเวอร์พูลในลีกไม่ง่ายครับ เพราะว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลต้องไปเยือนอาร์เซนอล
เจออาร์เซนอล ที่เอมิเรตส์
แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับแมนซิตี้
เจออันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะต่อกันเลย
คือถ้าสมมุติชนะได้อะมันมันก็โมเมนตัมดี
โอ้ยก็ดีเลยตัดแต้ม
ถ้าเกิดชนะทั้งสองนัดกลับมาลุ้นแชมป์ได้นะ
ใช่ครับ
อ่าแต่
แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เช่นนั้นอ่ะ
ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าอาจจะมีนัดที่เสมอบ้างหรือจริงๆเสมอมันก็ไม่ดีสำหรับลิเวอร์พูลแล้วเพราะว่าแต้มคุณคุณตามไง
อืม อืม
อืม
คืออาจแต่สมมติถ้าแบบจับพลัดจับผลูแพ้สองนัดเลยเพราะฟอร์มอย่างเงี้ย
โอ้โห
หรือหรือเสมอสองนัดเลยก็แล้วแต่
โอ้โหผมว่าลุ้นแชมป์ยากเลยนะ
มันก็ทำแต้มหายไปเยอะเลยอ่ะ
อืม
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 เพราะฉะนั้นสำคัญมากสองนัดถัดไป
คุณกับผมพอกันสองนัดจากในชี้ชะตา
อืม
คุณชี้ชะตาในลีกผม ยู ซี แอล เจมิลาน
โอ้ย
ตกไม่ตก
ปวดหัว
อ่ะโอเคติดตามดูนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่ก็มันทำให้เห็นจริงๆนะว่าโอ้โหแต่ละปีเนี่ยมันมีความแบบแตกต่างจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะ
อืม
มีเรื่องให้พูดกันได้แบบตลอด
โอ้เยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามดูกันต่อนะครับก็หนทางยังอีกยาวครับสามสิบนัดเต็มๆนะ
บางทีมสามเอ็ดด้วย
บางทีสามเอ็ด
ถูก นะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบนึงนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ เค-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจแล้วก็ฝากเครื่องสำรองไฟ Unitech X Series รุ่น เอ็กซ์ สาม Pure Sine นะครับ Gaming ยู พี เอส ตัวเทพสำหรับคอเกมเพื่อความมันไม่สะดุดไม่เสียอารมณ์ระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยี Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์ทำงานควบคู่ระบบปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า เอ บี เอส ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากเต็มประสิทธิภาพเหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าคุณภาพสูงเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ Banana ทั่วประเทศหรือว่าออนไลน์ครับ เจ บี Lazada Shopee Shop at ทเวนตี้โฟร์ Unitech The Power Backup to the Future ครับ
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 ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด